อีกหนึ่งวัดที่น่าสนใจบรรยากาศดีอยู่บนเทือกเขาสูง วัดป่าภูผาสูง จังหวัดนครราชสีมา วัดนี้เป็นวัดที่อยู่ท่ามกลางธรรมชาติแห่งขุนเขา และก็อยู่บนเทือกเขาภูหลวง หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่า เขาเจ้าพ่อ เป็นสถานที่ที่เป็นต้นน้ำของลำธารหล่อเลี้ยง น้ำตกวะภูแก้ว น้ำตกหินเพลิง อ่างซับประดู่ ใครจะรู้ว่าพื้นที่แห่งนี้เป็นพื้นที่ที่โอบอุ้มอาณาเขตถึง 4 อำเภอ สูงเนิน สีคิ้ว ปากช่อง และปักธงชัย บรรยากาศที่นี่วิวสวยมาก ขึ้นไปแล้วไม่อยากจะลงมาง่ายเลยค่ะ มีจุดชมวิว ลมแรง อากาศดี และที่สำคัญยังมีสถานที่สำคัญหลายจุดให้เราได้กราบขอพรแล้วก็เดินทางท่องเที่ยว บริเวณนี้เป็นทางเข้าเจดีย์ที่เรียกว่าอุโมงค์ชักพระ เปิดเฉพาะในวันหยุดเสาร์อาทิตย์และวันพระ ก่อนเข้าไปเราจะต้องอาราธนาศีล8ล้างมือล้างเท้าให้เรียบร้อย แล้วก็เข้าไปอย่างสำรวม บรรยากาศทางเข้าก็จะเต็มไปด้วยรูปภาพและงานจิตรกรรมที่เกี่ยวข้องกับพระอริยะชื่อดังหลายๆรูป เมื่อเดินเข้าไปแล้วจะสัมผัสได้ถึงความศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็มนต์ขลังแห่งความศรัทธาที่อยู่ในบริเวณนี้ เข้าไปแล้วเราจะน้อมสักการะพระพุทธจอมผาสมณโคดม ห้ามสมุทรศรีภูผาสูง ซึ่งทำจากหินทรายเขียว เมื่อทำบุญแล้วก็น้อมสักการะพระอริยะรูปหล่อภายใน และก็ทำบุญกันภายในเรียบร้อย เราก็ออกมาด้านนอกก็ยังมีสถานที่สำคัญที่เราจะเข้าไปไหว้พระขอพรได้ บริเวณภายในงดงามมากเป็นงานจิตรกรรมที่สวยงามแล้วก็มีสีสันมาก บริเวณภายในเราจะพบกับพระพุทธปรินิพพาน หินทรายเขียวสีภูผาสูง จึงได้ขึ้นไปปิดทองตรงพระบาทมีทางขึ้น ตรงนี้เรียบร้อย รู้สึกว่ายิ่งใหญ่มากแล้วก็นั่งเพลินมากทุกคนทำความสงบและที่นี่ทุกคนที่มาก็จะรู้สึกงดงามถึงงานจิตรกรรมที่เกิดขึ้นและประติมากรรมที่อยู่ภายใน ก็เราก็ตั้งจิตอธิษฐานขอพร เสร็จแล้วเราก็ออกมาชมบรรยากาศความงามภายรอบ ซึ่งเราสามารถใช้เวลาอยู่สถานที่ที่วัดนี้ได้แบบเพลินตามากทุกคน สุดท้ายเราอย่าลืมมากราบพระบรมธาตุเจดีย์ศรีภูผา หรือพระธาตุจอมผา เป็นที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ